อตีเตในอดีตกาลพาราสียังในกรุงพาราณสี ราชาอโหสิ มีพระราชาสามโมนามวะพระนามว่าสามะ โพธิสัตโตพระโพธิสัตว์อมโจโหติ เป็นอำมาตย์อัฏฐธรรมานุสาสโกผู้อนุศาสตร์อัตและธรรมตัสสะรัญโยของเท้าเธอนั้น ปนะก็รัญโยเท้าเธอ มังคละอัสโสอัฐิมีม้ามงคลปันดโวนามะชื่อว่าปันดวะ อัสสะพันโดคนเลี้ยงม้า ตัสสะของพระองค์ คิริทัตโตนามะ ชื่อว่านาย คิริทัต ขัดโชโหติเป็นคนขาขยิก อโสมาทิสวาเห็นตังเขา ผู้ ขหิตวา จับ มุขรัชชุกังบังเหียน ปุระโตปุระโตคัจฉันตัง เดินนำหน้าไปสัญญายะด้วยความสำคัญอิติว่า เอสะ อัสสะพันโดเจ้านี่ มังสิกขาเปติ สอนให้เราศึกษา อิติดังนี้จึงอนุสิกขันโตจึงศึกษาตาม ตัสสะอัสสะพันธสะตามอาการของเขา คัจโชอโหสิ ได้เป็นม้าขาขยีกไป ราชาพระราชาสุตตวา ทรงสดับตัสสะอัสสะ ขุชภาวังว่า ม้านั้นเป็นสัตว์ขาขยีกแล้ว เปเสสิจึงส่งเวชเชเวชเชพวกหมอเอ่อพวกแพทย์ไป เตเวชชา พวกหมอเหล่านั้นคันตวาไปแล้วอปสันตา ไม่เห็นโรคัง โรคสลีเลในตัว อาสสะ ของม้า กถยิงสุจึงกราบทูลรัญโยเดชพระราชา อิติ ว่า มะยัง ข้าพระองค์ทั้งหลายนัปสามะ ไม่พบโรคโรคางไม่พบโรค อัสสะอัสสะของม้านั้น อิติดังนี้ ราชาพระราชาเปเสสิ ทรงส่งพระโพธิสัตว์โพธิสัตตางพระโพธิสัตว์ไปวัจเนนะ ด้วยคำสั่งอิติว่าตวังท่านคัจฉะจงไปชานามิชานาหิ จงรู้กรณังเหตุเอถาวัตถุมหิในเรื่องนี้ โสโพธิสัตโตพระโพธิสัตว์คันตวาไปแล้ว ยตวา ทราบ อัสสะตัสสะอัสสะขุชชะขุชชะภาวังว่า ม้านั้นเดินขากระเพก ขัชชะอัสสะพันดะสังสเคนะเพราะเกี่ยวข้องกับคนเลี้ยงม้าขาขยิก วัตวาจึงกราบทูลอิติว่า มหาราชาข้าแต่มหาราช การนังเหตุเอวังที่เป็นเช่นนี้ สังสคะโทเสนะนามะ ชื่อ เพราะเกี่ยวข้องเพราะโทษที่เกี่ยวข้องกัน อิติดังนี้ อาหะจึงกราบทูลอิติว่า โสอโสมานันละพิตวา ได้อสพันดังคนเลี้ยงหมาสุนทรังที่ดี ยถาโปราโนภวิสติก็จะดีเหมือนอย่างเดิม ราชาพระราชากาเรสิ ทรงรับสั่งให้กระทำตถาอย่างนั้น อโสมาปฏิทาสีจึงได้ตั้งอยู่ ปกติภาเวในปกติภาพแล้ว ปัณฑววัตถุ เรื่องม้าปัณฑวะ คิริทัตตชาตกะวรรณนายังในอัตถาแห่งคิริทัตตชาดก ทุกกนิปาเตในทุกกนิบาตนิธิตังจบแล้ว